สวัสดีทุกคน สวัสดีสวีดัตนะคะ อย่างที่ได้บอกกันไปแล้วนะคะ วันนี้ศิราณีจะมีการไลฟ์สดนะคะ โทรหาถามเรื่องราวความรักของคนทางบ้านนะคะ ซึ่งศิราณีบอกว่าห้ามปิดเครื่องนะคะ โอเค ศิราณีไลฟ์สดทีไรไม่เคยสวยสักที แต่อย่าซีเรียสกับเรื่องนี้มากนะคะ อย่าซีเรียสกับเรื่องความสวยความงามหน้า เพราะว่าเพจศิราณีไม่ใช่เพจเกี่ยวกับการสอนแต่งหน้าใดๆ เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องต้องมีความสวย เพจของศิราณีนะคะ เป็นเพจที่ อ่า ต่อตั้งขึ้นมาเพื่อปรึกษาเรื่องความรักนะคะ ปรึกษาเรื่องความรักไม่ใช่สารแหน่เรื่องความรักสารแหน่อะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่นะคะ ปรึกษาเรื่องความรักของชาวบ้านชาวช่องเขา ซึ่งเดี๋ยวตอนนี้เราจะโทรไปหาใคร จะบอกว่ารายการนี้เป็นรายการสดจริงๆนะคะ ที่ไม่ได้เตรียมมาเลยว่าเราจะโทรหาใครนะคะ เราก็จะโทรหาคนนั้นเลย แล้วถ้าคนนั้นรับก็แสดงว่าเป็นผู้โชคดี ถือเธอจะเล่าหรือไม่เล่าก็แล้วแต่ ถ้าเธอไม่อยากเล่าหรือเธอไม่สะดวกเราก็จะเปลี่ยนคนใหม่ทันทีนะคะ เรื่องของเรื่องคือ เราไม่มีเวลาด้วยเพราะว่าศิราณีไม่ได้มามามาไลฟ์สด อะไรอย่างนี้ทุกวันเป็นประจำนะคะ สุชนีศิราณีก็ต้องแบบทำงานทำการนะไม่ได้ว่างนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้มันอัดหรือยัง อ๋ออัดอยู่นะ อ่ะโอเคสำหรับวันนี้เนี่ยนะคะ ศิราณีจะโทรหาใคร เดี๋ยวขอ search ก่อน ขอ search ก่อนนะ ตอนนี้ศิราณีมีคนติดตามล้านสามแล้ว หนึ่งร้อยล้านสามคน ซึ่งถือถือเยอะมากทีเดียว เนี่ยค่ะ เดี๋ยวก่อนนะ ศิราณีจะโทรหาใครดีนะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง อ่า เพื่อนศิราณีก็มีเยอะ นะคะ ไม่รู้ว่าตอนนี้ปิดเครื่องกันไปบ้างกันหรือยัง น่าจะยังเนาะ อ่ะ คนนี้ละกัน ถ้าดิฉันโทรติดคนนี้ แล้วก็เขาเล่าเรื่องราวความรักของเขาให้ดิฉันฟังนะ มันจะมันมาก
ฮัลโหลจ้า
โอ้รับเร็วมากเลยอะเธอ
แต่โทรศัพท์มันอยู่ตรงนี้อ่ะ
ฉันนึกว่ามันแบบจะนานกว่านี้ไง พอดีว่าตอนนี้
จะฟังเพลงใช่ปะ
อะไรนะจ๊ะ
หรือว่าจะฟังเพลงต่อ
อ๋อใช่จะฟังเพลงต่อ อันนี้ อันนี้รู้ยังว่าโทรมาเรื่องอะไร ตอนนี้พี่โอกำลังทำเพจเกี่ยวกับเรื่องศิราณี ถามเรื่องราวความรักของชาวบ้านชาวช่องเขา และอ้อนก็คือผู้โชคดีที่พี่โอจะให้ออกรายการในวันนี้ด้วย
หืม
สะดวกคุยหรือยัง สะดวก
อย่ามาพูดเป็นเล่น
เรื่องจริงเพจพี่มีตอนนี้มีคนติดตามเป็นล้านเลยนะ
ไม่เอา
จริงๆศิลานี เธอจะมาอายอะไรคุณแบงค์อยู่ไหมคุณแบงค์อยู่ไหม
ไปเตะบอลกำลังกราบ
คุณแบงค์ไปเตะบอลกำลังกลับคือทุกคนเขาจะต้องที่ฉันโทรหาเขาจะต้องเล่าเรื่องราวความรักของเขาให้ดิฉันฟังเป็นรายการสดโดยที่ดิฉันไม่ไม่ต้องมีการเตรียมกันก่อนตอนนี้คนติดตามกำลังเยอะเลยนะคนเข้ามาดูล้านล้านแปดแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
พี่โอ้ไม่ได้
<laughs> เธอไม่อยากเล่าเรื่องราวความรักของเธอกับสามีเธอหรอไม่อยากใช่ปะว่าพบเจอกันได้ยังไง
ไม่ยาก
ไม่เป็นไรนะฉันเปลี่ยนคนฉันเอาคนที่สะดวกคุยโอเคนะ
ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดี
ก็คือไม่สะดวกคุยก็ไม่เป็นไรเราเอาคนที่สะดวกคุยนะคะเพราะว่า คือเรื่องราวความรักพวกเนี้ยคือจะต้องเป็นคนที่เขาต้องสะดวกคุยกับเราจริงๆถ้าเขาไม่สะดวกคุยกับเราเราก็จะไม่คุยกับเขาเพราะว่ามันเหมือนกับว่าเราจะไปแค่นเยอะเหอะกระแชงเขาเป็นอย่างนั้นไปนะ เอาใครดีนี่บางทีเขาก็อาจจะรู้ตัวแล้วนะเพราะว่าคือบางทีเนี่ยเรา <laughs> เราบอกว่าวันนี้เราจะโทรหาไง เลยกลายเป็นว่า เลยกลายเป็นว่า <laughs> จริงๆแล้ว เราก็ต้อง หืมเราก็ พูดยากเนอะว่าเราจะโทรหาใครว่าเขาจะ เอ่อตอบรับเราหรือเปล่าว่าเขาจะเล่าให้เราฟังหรือเปล่าไง เราก็เลย ไม่รู้ว่าจะยังไงยังไงแล้วเนี่ย อืม <laughs> เอาใครดีนะ ใครจะคือผู้โชคดี เดี๋ยวนะที่เห็นว่านั่นเนี่ยนะคือกำลัง search นะกำลัง search อยู่นะว่าจะโทรหาใครดีโอ้มีแฟด อ้าว โอเค กลายเป็นลบเพื่อนออกจากเพื่อนละเอาเอาเอา เออ เดี๋ยวนะที่เห็นเนี่ยก็คือกำลังแบบ เหมือนว่า search อยู่ ว่าใครจะ สามารถเล่าเรื่องราวให้เราฟังได้นะ อ้าว TikTok นะมาถูกวิจัยวิดีโอเรากำลัง เพจศิลาณีเนี่ยมาติ๊กต่ง TikTok เกี่ยวอะไรกันเนี่ย จะเอาใครดีนะ อืมบางคนเขาก็ไม่อยากเปิดเผยนะเป็นแบบเหมือนสาวโสดอยู่ไงกำลังดูใจดูใจกับผู้ชายอยู่แล้วแบบถ้าเกิดเขาไปเปิดเผยเรื่องความรักเนี่ยว่าพบรักกันได้ยังไงอะไรยังไงอะผู้ชายคนอื่นที่ปิงปังเขาอยู่อะก็จะแบบไม่ชอบเขาเลยอย่างเงี้ยมันก็ทำให้เขาเสียโอกาสในครั้งนั้นไปไงเราเข้าใจนะเนี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องหาคนที่สามารถที่จะ คุยได้ เอาคนนี้ละกัน โอเค ดูซิว่าเขาจะรับโทรศัพท์เราไหม ก็ไม่รับนะ ก็ไม่ค่อยจะมีใครรับโทรศัพท์เราสักที ถ้าไม่รับเราก็จะเปลี่ยนคนทันที ถ้าไม่รับเราก็จะเปลี่ยนคนทันที เพราะเราอย่างที่เราบอกแล้วว่า ถ้าไม่รับก็จะเปลี่ยนคนทันที เราจะไม่มามัวล่ำพี่ลีพี่ไรหรอกว่าจะให้คนแบบต้องมาแบบ ไอ้นี่เรา นึกออกไหม เออ เพราะฉะนั้นคนนี้ก็แล้วกัน ถึงเขาจะอยู่ไม่อยู่แล้วก็โทรจิก ไม่มีใครรับโทรศัพท์เราสักคนหนึ่ง เอ๊ะคุณผู้ชม วันนี้จะประสบความสำเร็จไหมเนี่ยในเมื่อไม่มีใครรับโทรศัพท์เราสักคนหนึ่งแต่ดิฉันจะไม่ปล่อยผ่านนะคะดิฉันจะไม่ปล่อยผ่านเพราะฉะนั้นมันจะต้องมีสักคนหนึ่งแหละที่สามารถที่จะ เล่าเรื่องราวความรัก ครั้งนี้ กับเขาได้กับดิฉันได้นะคะ เพราะฉะนั้น <laughs> คุณผู้ชม คุณผู้ชมมีคนโทรกลับแล้วเพราะฉะนั้นเราจะต้องรับสายปุ๊บปั๊บ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่กุ๋ย
อืมทำไมหรอ
ทำไมเหรอ
เออ
ตอนนี้พี่กุ๋ยกำลังออกรายการศิลาณีอยู่นะคะ พี่กุ๋ยคะ พี่กุ๋ย
อ่ะ
ตอนนี้พี่กุ๋ยกำลังออกรายการศิลาณีอยู่รู้ไหมคะ
ไม่รู้หรอกครับ
<laughs> อันนี้เสียงหลานเสียงหลานพี่กุ๋ยร้องหรือเปล่าคะเนี่ย พี่กุ๋ยวะ
อะไรนะ
พี่กุ๋ยว่างอยู่เปล่า
ทำไมอ่ะ
พี่กุ๋ยรู้เปล่าเนี่ยใครโทรมา
รู้
ก็คือตอนนี้พี่กุ๋ยกำลังออกรายการศิลาณีอยู่รู้หรือเปล่า เพราะตอนนี้น้องกำลังทำเพจศิลาณีอยู่
ไม่ เหรอ
<laughs> เอาเอาเหรอ เธอ
แล้วแล้วโอมีอะไร
ไม่มี พี่กุ๋ยยุ่งอยู่เหรอ
อืม
ไม่เป็นไรยุ่งอยู่ก็ไม่เป็นไรค่ะไม่มีอะไรขอบคุณมากค่ะ
ครับครับผมครับ
สวัสดีค่ะ เขาบอกว่าแล้วมีอะไรยุ่งอยู่คือเขาไม่รู้ว่าเราทำรายการอะไรก็ไม่เป็นไรนะ คือ ขำจังเลยอ่ะ บางคนก็ยังไม่รู้เลยว่าเราทำรายการอะไร หรือบางทีก็รู้แล้ว แต่ว่าคือเอานี้ดีกว่า คนนี้ต้องแบบว่า ไอ้นี่กับเราเลยเรื่องราวความรัก เพราะว่าเขาก็เป็นหนึ่งในผู้ติดตามเราด้วยเหมือนกัน อันนี้น่าจะสำเร็จแล้วแหละ เพราะว่าคือเราต้องสำเร็จสักคนเนี่ย นะ เราน่าจะสำเร็จสักคนหนึ่ง เอาละ เหมือนคนรู้ตัวแล้ว ไม่ค่อยรับโทรศัพท์เราแล้ว เหมือนเริ่มรู้ตัวแล้วว่าแบบจะต้องมีคนโทรหาแน่เลยอะไรเงี้ย เนี่ยดูดิ ไม่รับโทรศัพท์ ถ้าวันนี้ไม่สำเร็จนะ ห้ามว่ากันนะคุณผู้ชม เพราะว่ารายการนี้มันเป็นรายการสด สดจริงๆ สดจนคนงงอะว่า มึงทำอะไร รายการอะไรสิ รายนี้คือรายการอะไร แล้วมีอะไรหรือเปล่ากำลังงงอยู่อะไรอย่างเงี้ย เออ ดูเหอะคุณเธอ ไม่มีรับใครรับโทรศัพท์เราเลยสักคนหนึ่งเนี่ย หรือบางทีเขาอาจจะเกรงกลัวอะไรบางอย่าง อืม เอาอะไรดีอะ แล้วถ้าเขาเป็นคนที่เพิ่งเลิกกันไปอ่ะ เขาจะเล่าเรื่องราวความรักของเขาที่ ที่เลิกกันไปได้ไหมอ่ะ หรือว่าอะไร หรือว่ายังไง ไม่ เขาก็ไม่กล้า เนอะ แอะ เพื่อน อะ โทรหา เพราะว่าเหมือนเพื่อนเพิ่งเริ่มมีแฟนเหมือนกัน เพราะฉะนั้น เอาเพื่อนนี่แหละ แม่ดิฉันโทรหาใครเนี่ย ไม่เคยติดเลยนะ การที่มีเพื่อนเยอะๆเนี่ยก็ดีอย่างนี้แหละ เราจะได้เออทำรายการได้ไง ให้ตายเถอะ ฉันอุตส่าห์จัดรายการประมาณทุ่มตรง ยังไม่เสร็จธุระกันอีกเหรอ หรือว่าเขาจะรู้ว่าฉันจัดรายการเขาหลบหน้าฉันฉันตั้งแต่ฉันทำรายการเนี้ยมีแต่คนหลบหน้าฉันมันเพราะอะไรไม่เข้าใจ ดูเหอะ ไม่มีใครรับโทรศัพท์ฉันเลยฉันงงมาก มันเป็นเพราะอะไรอ่ะ เขาไม่ว่างหรือว่ายังไง หรือว่าเขาจะรู้ว่าฉันโทรมาทำรายการนี้ก็เลยแบบเหมือนกับว่า ดูดิ จะหมดเพื่อนอยู่แล้ว เพื่อนก็เยอะด้วยเนี่ย เราก็เลยในทีนี้ก็ไม่ไม่มีใครโทรหาเลยจะทำไงเนี่ย อ่ะ คนนี้แล้วกัน คนนี้น่าจะคุยเก่ง ทำไมเสียงไม่ไม่ดังเลยอะ ให้ตายเถอะฉันจัดรายการที่เวลาทุ่มหนึ่งมันไม่มีใครรับโทรศัพท์ฉันเลยให้ตายเถอะเป็นไปได้ยังไงนะคุณผู้ชม ถ้าวันนี้ไม่สำเร็จคุณผู้ชมห้ามว่าดิฉันเด็ดขาดนะเพราะว่ารายการนี้มันเป็นรายการสดจริงๆนะคะ เห็นไหมคะว่าเป็นรายการสดไม่มีการเตรียม เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ให้ตายเถอะ ไม่มีใครรับโทรศัพท์ฉันเลย ไม่มีใครรับโทรศัพท์ฉันยังไม่พอ ไม่มีใครคิดจะโทรกับดิฉันด้วย เนี่ยดูดิ บางคนยังงงเลยอะว่าฉันโทรหาทำไม ฉันจะโทรหาทำไมแล้วฉันก็โทรหา เพื่อปรึกษาเรื่องราวความรักหรือว่าเรื่อง เอ่อ ที่ปรึกษาเรื่องความรักไง เออ มันก็คือรายการศิลาณีไง ไม่รู้จักกันหรือไง โอเคคุณผู้ชม ดิฉันมีความรู้สึกว่า ณ ตอนนี้นะคะ ยังไม่มีใครที่มีเสียงตอบรับกับดิฉันเลยนะคะ เหมือนว่าเขายังไม่เสร็จภารกิจกันหรือเปล่า ดูสิ ไม่มีใครรับโทรศัพท์ดิฉันเลยนะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวให้ เอ่อ แดดร่มลมตกหรือว่าโอกาสหน้าที่มีคนพร้อมที่จะเล่าเรื่องราวความรักให้ อ่า ดิฉันฟังนะคะ ก็เดี๋ยวดิฉันจะรีบมาไลฟ์เลยนะคะ วันนี้ต้องขอโทษด้วยที่แบบไม่ประสบความสำเร็จกันเลยสักคนหนึ่งอะนะ ทุกคนอยากจะฟังกันมากดิฉันเข้าใจนะคะ ดิฉันเข้าใจ เพราะนั้นรอไปก่อนนะ รอไปรอไป โอเค โอเคนะ บาง บางคนก็ไม่ยอมเล่า คือติดแล้วแต่ไม่เล่า แล้วก็ไปห้ามเขาไม่ได้ เพราะว่าคือเขา เอ่อ สะดวกอย่างนั้นนะคะ รายการศิลาณีไม่มีการบังคับจิตใจใคร โอเค วันนี้ไม่สำเร็จนะคะ ภารกิจวันนี้ไม่สำเร็จ เดี๋ยวดิฉันมีใครโทรกลับดิฉัน ดิฉันจะรีบไลฟ์เลย โอเคนะคะ ไม่ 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 ไม่ต้อง ไม่ต้องรอนะ แต่ถ้า ถ้าจะมีไลฟ์ แล้วเดี๋ยวจะไลฟ์เอง โอเค